วันนี้ต้นฉบับเงาเสียงของการประชันของเรานั้นเคยมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ครับ ครับ
อูธนทร ไม่ได้เหยิน ไม่ได้เหยินขนาดนั้นนะ
คุณโอธนท
เชิญ
ร
สวัสดีครับคุณโอครับสวัสดีครับอะไรพี่
เอาอูกินน้ำหน่อย
เป็นห่วงกิน
ไม่ตาทางคอแห้ง
สไตล์เขา
แม่ คุณแท่งเราไม่ได้เจอกันนานมากเลย
โอ้นี่โอ้
โอ้ฮะโอ้
และเพลงเมื่อกี้คือเพลงประกอบละคร
ครับผม อติตา
อติตาไง อติตา คือที่มาของเรา
คนแต่งอยู่นู่นครับคนแต่งคน
เนี่ยชมพูเนี่ยชมพู
เฮ้ยจริงเหรอนี่
ที่
โอ้โห
จ้ะพี่
ตอนแรกเขาจะร้องเองไงแต่เสียงเขาไม่แหบ
อันเตาแหบ
อติตานี่เขาให้นักรบไอ้มาเราเว้ยชาวประจันขึ้นเพลง
อติตา คืออนาคตา
อย่ามานะ อย่ามา เดี๋ยวตีตายเลย
มันไม่เร้าใจ
เนี่ย นี่ต้องอย่างเขาเนี่ย
ต้องเสียงเขาว่างั้นนะฮะอ้าววันนี้มาเป็นพี่จะมาให้เขา
ครับ
อะไรฮะ
กินไม่ใช่เหรอ
มาพี่กินไปแล้วเอาไหม
เอาเนี่ยพี่ ผมกลัวติดเอา
ไม่เชื่อ
หัวใจสุนัขของพี่มา
อ๋อใจหมาบอกเลย
พูดก็เพราะใจก็คิดคำนั้นแหละ
ดีเลยนะพี่เหมาะเลยพี่กิ๊กดีเลยเพราะว่าอูเขาหัวใจกระดาษ
อะไรฮะ หัวใจสุนัขไม่ได้
เมโลดี้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนนิดนึงเธอหัวใจพุดเดิ้ล
เอาดิ
แกดูจากที่พูดมาไม่ใช่พุดเดิ้ลว่ะ ไล่กัดขนาดนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ ไม่ใช่พุดเดิ้ลแล้วล่ะ
ครับผม
ตอนนี้มีอัลบั้มมีคอนเสิร์ตมีอะไรใดๆไหมครับ
กำลังมีซิงเกิลใหม่ครับชื่อว่าเพลงความผิดครับ
ชื่อเพลง ความผิดและตอนนี้
ครับผม
งานเบื้องหลัง
งานหลักทำอะไรอยากเป็นเบื้องหลัง
ก็ทำเพลงละครนะครับเพลงที่จบไปก็เป็นเรื่องช่องเจ็ดเหมือนกันก็เป็นเรื่องขุนกระทิงครับ
ใช่ใช่
ขุนกระทิงขุนกระทิงโอเคเดี๋ยววันนี้คุณโอเป็น
อ๋อ ครับ
ต้นฉบับนะเดี๋ยวเชิญนั่งเลย
เชิญนั่งเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับคุณโอครับ
เรามาเริ่มจากเงาเสียงคู่แรกของคุณอู๋เลยครับ
ครับ
โอ้ยเหมือนอะ เหมือนมากๆเหมือนเด้
เน่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เหมือนเด้เหมือนเด้ ไปไหนไปไหน
เน่ มาอีกแล้ว ผมอยากจะบอกว่าอ้าวขอโทษ <laughs> อะไรเดี๋ยวนี่อูไม่ใช่ที่โรงไฟไม่ใช่โรงไฟถอดแว่นคนมาออกรายการคุณไปใส่แว่น
พอแล้ว
ต้องถอดแว่นด้วยเหรอครับ
ต้องถอดแว่นครับต้องถอดแว่นครับ
อุ้ยเสียงก็เหมือน
ไม่รู้ว่าถอดแว่นแล้วจะเหมือนพี่อู๋หรือเปล่า
เชื่อผม
สวัสดีครับ อยากเห็นพี่อู๋ถอดบ้างครับผม
พี่โอ อย่าบอกว่าถอดมาปีนี้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวคุณกี้คุณมีแฟนคลับคนอื่นเขาเป็นแฟนคลับคุณมีป้ายไฟ
คือมัน อันนี้เขียน
เอางบหมดแล้วเหรอ
ไม่มีปัญญาไปหาซื้อทำอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวก่อนประกวดถอดฟันก่อนนุ่มแล้ว
อะไรฮะ จะบอกว่า
ลำบากแท้ครับพี่ ครับผมชื่นชอบพี่อู๋มานานแล้วครับนะครับตั้งแต่สมัยผม
คี เขาคุยกับคุณครับเขาคุยกับ
นี่หันหนีด้วย
คุณชื่ออูคุณชื่ออูผมเข้าใจนะครับคุณชื่ออูวันนี้คุณชื่ออู
ครับผม
มากี่ครั้งแล้วบอกก่อนนี้คุณคีนะฮะ
โอ้โห
มา
เคยชนะไหม
โดนมันไม่รู้จะกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ไม่เคยเข็ด
ตอนเป็นเป้โดนครั้งเดียวครับผม
แป้ไฮล็อก
ได้ไหมชนะเลิศไหม
ชนะสิครับแต่ตอนหลังไปแพ้น้องแค่นั้นเองครับ บอสด้วยครับแล้ว
บอสด็อกก็แท็กอยู่แถวนี้
แต่ป๊อตไม่ชนะหรอก
ชนะ
ชนะอีกเหรอ
เอานี่ผมมารายการอะไรครับเนี่ยทำไมพิธีกรจำอะไรไม่ได้เลยครับเนี่ย
พิธีกรเนี่ยเขาจะจดจำเป็นคนๆไปจำเป็นคนๆไป คนไหนน่าจดจำเขาก็จดจำเข้าใจไหม
แล้ว ไม่โดนเลยเหรอเนี่ย โดนเลย
วันนี้นอกจากจะมากับ FC แล้วมากับคุณแม่ด้วย
คุณแม่ครับแม
ไหนฮะ
คุณแม่ก็มากับเพื่อนร่วมรุ่น
่
อ๋อแม่สวัสดี
ด้วย
ไม่
ครับแม่ครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณป้าพี่สาวแม่ผม
คุณป้าปีนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยคุณป้าครับ ไอ้
อายุ
ไก่ถาม
อาเอิมกิมยิกหรือกุยหวยเหลียว
บอยจับหยี
ฮ่า ป่วยหยับหยีเหลียว
บอยจับหยี แล้ว บอยจับหยี
ป่วยจับหยีป่วยหยับหยียี่82
บอยจับหยี
ปอยจับหยี
โอ้ยจับหยี ไอ้นี่ก็ซีแมนนะ
แมน
มายากลนะ
นักมายากล
นักมายากล
มายากลนี่เสกตึกหายตอนทุกวันนี้ยังไม่มาเลยเนี่ย เสกมอเตอร์ไซค์หายปั๊บ
กลับมาไหม
ไม่มา ติดคุกอยู่3 ปีซีแมน
นี่กำลังร่วมธุรกิจกันอยู่ครับผม
เป็นลักษณะร้องเพลงไป
ไม่บอกได้ไหมครับจะ
หายตัวได้
ไม่บอกไม่รู้ไม่อยากรู้ ไม่ต้องเปี้ย
แล้ว
แล้วก็
เป็นลมบ้าหมู
นี่มันสารคดีเหมือนทำข้อจระเข้ยังไงไม่รู้
ไอ้บ้าจระเข้ออกลูกเป็นไข่ โอเควันนี้มานะ
เพราะว่าชอบเพลงพี่อู๋ยังไม่บอกสรรพคุณเลยครับ
บอก
สมัยงานแต่งงานผมนี่พี่
นี่
ช่วงประมาณ
อ๋อแต่งงานได้ด้วยครับอ๋อแต่งงานได้ด้วยครับ
15 ปีที่แล้ว 15 ปีที่แล้ว อ่ะ
คนนะไม่ใช่นกกระจอกครับ
เจ้าบ่าวร้องหัวใจกระดาษ
หัวใจกระดาษเบาๆก็ขาดเบาๆก็ปิว
หัวใจกระดาษ แฟนผมร้องมาชาผิดไปแล้วผิดไปแล้ว
โอเคโอเค
อันนี้แสดงว่าชอบจริงตั้งแต่สมัยนู้น
ครับผม พี่ครับ
อีกท่านหนึ่ง
โอเคไหม
ครับ
พี่ไหวไหมพี่ไหวไหมพี่นะ
โอเค ครับผม
เป็นอายุเท่าไหร่นี่คุณ
ก็อายุ 20 มา 13 ปีแล้วครับ
20เป็น13 ปี
คุณ
ก็บอกอายุ 33 20เป็น13 ปีแล้ว โถผม
ไดโน่ทำอะไรอะผอมขนาดนี้ทำงานอะไรครับ
ติดยาไหมเราติดยาไหม
ทำงานอะไรครับ
ครับผมเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องไวน์ครับ
โอ้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องไวน์อย่างเงี้ยเหรอ
พี่ก็เมาทั้งวันเลยดิ
ใช่
ไม่เขาจีบแค่จิบจิบคุณ
คิดดูทั้งวันน่ะ
ชิมไวน์คุณ
ปุ๋ยทิ้งเหรอปุ๋ยทิ้งปุ๋ยทิ้งไหม
นี่เชี่ยวชาญกับผม
ไม่แกต้องทำหน้าอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับใช่
แม่เฮ้ย ไม่ได้ บอกไว้ชี้
เพราะจริงๆเนี่ยก็คือเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า ก็คือความจริงต้องบ้วนนะฮะแต่พวกผมจะไม่บ้วนอาจจะไม่บ้วนเพราะว่าลูกค้าเราสังเกตว่าถ้าบ้วนทิ้งมันก็คือของไม่อร่อย
ใช่ใช่ผมเคยทีหนึ่งเดี๋ยวผมชิมให้ครับ
ครับ อายเขาอายเขา
พี่กิ๊กครับพี่กิ๊กครับถามหน่อยวิธีการชิมไวน์อ่ะทำไมต้องเขย่าแบบวนแก้วเงี้ยเพราะอะไรผมคือสังเกตหลายครั้งแล้ว
การแกว่งแก้วหรือการ swirl เนี่ยก็เพื่อ
swirl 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 swirl
การ swirl
S W E W swirl
ครับเป็นการสร้างการออกซิเดชันให้กับไวน์ครับหมายถึงว่าให้สามารถ
oxidation oxidation ให้ออกซิเจนผสมเข้าไปในน้ำ
ครับ ให้
swirl ทำมากี่ปีแล้วทำไม
ตั้งแต่ปี 2007 ครับ
ต้องเรียนจบอะไรถึงได้ทำงานนี้
ตรงนี้จริงๆ ผมเรียนบัญชีนะครับ แต่ว่ามาด้วยใจ
อ๋อถ้าจบบัญชีสาขาวายเนาะโอเค
รัก จริงมาด้วยใจรักครับมาด้วยใจรัก
ไม่มันต้องมีอะไรเนี่ยบัตรใบประกาศนียบัตรว่าผมเป็นผู้ชิมไวน์อะไรไหม
ครับมีฮะ
ใครออกให้
ออกให้โดยสมาคมไทย Sommelier and Gastronomy Thailand เป็นสถาบันของประเทศไทย
Sommelier
ครับผม
and space for the
ก็จะต้องสอบแข่งขันครับสอบแข่งขัน
ต้องสอบด้วย
จากทั้งหมดทั่วประเทศครับ จะเหลือแค่ผู้เข้ารอบสุดท้ายแค่ 15 คนที่จะได้
ไวน์นี่ส่วนใหญ่กินกับอะไรผมชอบกินในแข็ง
กินกับอะไรก็ได้ที่ไม่กินกับพี่กิ๊กกับพี่คีอะครับ
มาไอ้ขี้บอกลูกกัน
ไป กลับมาคุยกันครับ
โอเคนี่พี่แล้วไงไป
ฟังเพลงเขาไปด้วย
พี่อูนี่เป็นเรียกว่าเป็น inspiration ครับเป็นแรงบันดาลใจของผมเลยครับอายุ 15 เนี่ยผมลงทุนอดข้าวนะครับ
เพื่อ
ไปซื้อเทปพี่อูมาฟัง
เหรอ
ครับผมกล้าบอกเลยว่าเพลงพี่อูเนี่ยสามารถข้ามชาร์ตของสถานีวิทยุไปเป็นอันดับหนึ่งได้
นี่เขาอยู่ค่ายหนึ่ง
ข้ามค่าย
ข้ามอีกค่ายหนึ่งขึ้นอันดับหนึ่ง
ครับ
ใช่ค่ะฮอตเบฟพี่ชอตเอก็ให้ขึ้นอันดับหนึ่ง
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องไวน์มีบริษัทอยู่เป็นตัวเป็นตน
ตอนนี้มาเดินเป็นฟรีแลนซ์ครับรับไปเป็นวิทยากรตามโรงแรมด้วย
อ๋อ
ครับ
เห็นเขาบอกว่าอะไรซัลเฟอร์อะไรซัลเฟอร์อะไร
มันจะมีสารตัวหนึ่งที่เดี๋ยวนี้ผู้ผลิตไวน์เนี่ยเอามาช่วยให้ไวน์ดื่มได้เร็วขึ้นมันก็คือตัวซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือว่ากำมะถัน
อ๋อเร่ง
เร่งครับ
เขาใส่เข้าไปเหรอ
บ่มครับในช่วง
แล้วมันเป็นอันตรายไหม
เป็นสารสะสม
ไม่ดี
ไม่ดีครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงอันไหนใส่อันไหนไม่ใส่
กลิ่นกำมะถันหรือกลิ่นไม้ขีดไฟ
ถ้าได้กลิ่น
หลังจากเปิดใช่ไหมสมมติว่าเรามีขวดไวน์อยู่ปั๊บเราเปิด
กลิ่นไม้ขีดไฟใช่เลย
พอฝาเบียร์มันออกปั๊บแล้วก็
พี่มันเป็นจุกก๊อกสิฝาเบียร์อะไร
จริงเปล่าวะ อ้าวไวน์บ้านฝาจีบวะ
มันเป็นจุกก๊อกสิ
ไวน์แช่เย็นนี่ฮะนี่ไวน์แช่เย็นไวน์นั่นเป็น sparkling wine
ไวน์ที่บ้านพี่น้ำขาวจ้วกเลย
ไม่ใช่แล้ว
แล้วโซดา
อะไร
โซดาถึงว่ากินซ่า
เอาอย่างพี่เฮ้ยนี่หัวใจกระดาษเลย หัวใจเซนต์เบอร์นาร์ด
เซนต์เบอร์นาร์ดไม่ใช่นะ พบเลยครับหัวใจกระดาษครับ เอางี้เว้ย เฮ้ยอันนี้เป็นโชว์อันนี้เป็นโชว์คุณอ่ะโชว์สุดยอดเว้ย
นำเหนือครับผมจากซีแมนครับผม
ซีแมนตบมือซีแมนหน่อย
แต่ไม่มีผลต่อคะแนนนะฮะ
ไม่มี
มีไหมมีคะแนน
ไม่มี
พิเศษบาท
ไม่มีอันนี้เหมือนอูมหรือไม่นะเชิญเข้าตู้ครับอยู่ที่คณะกรรมการของเรานะครับจะพอใจฝั่งไหนนะครับเอหรือบีครับ เอาละเอาไหม
เขาทำได้
เขาทำได้เหรอ
ทำกลอะไรนะกลอะไรที่บอกว่าหายตัว
กลหายตัว
หายตัวครับ
เอาอันนี้หายตัวได้
ทุกคนอยู่ในความสงบนะครับ
โอเคโอเค
คราวนี้ทุกคนจ้องมาที่มือผมนะครับ
ครับ
จ้องที่มือผมนะครับนับ1 2 3นะครับ
จะหายตัวอย่างเงี้ย
แล้วหลับตาพร้อมกันนะครับ
โอเค
1 2 3
หลับตา หลับตา หลับตา
หลับตาครับ
เป็นไง
ผมหายไปแล้วใช่ไหมครับ
โอ้โห มันผิดตั้งแต่ไอ้คีไปทักแล้วล่ะว่ามันมีกลอันนี้
ก็ต้องหายสิปะโถอ่ะคุณหอม
กรรมการครับ
เลือกคุณคี
คือตั้งแต่การพูดอยู่แล้วอะ nature เสียงคีเขาจะเป็นพี่อู๋อยู่แล้ว
เพราะว่านะพี่วายเนี่ยพี่วาย
พี่โตโน่เซอร์ไพรส์นะหอมเซอร์ไพรส์หอมตั้งแต่พูดแล้วหอมคิดว่ายังไงก็โดนแน่ไม่เหมือน แต่พอร้องอะเห็นความพยายามเลยว่าพยายามเอาทักษะการร้องของพี่อู๋ซึ่ง ซึ่งมีลายเส้นของพี่อู๋อยู่อะพยายามทำแต่พอขึ้นเสียงสูงปุ๊บ
มันไม่ได้นะ
มันก็เลยไม่รอด
พี่ไดโน่ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ร้องพี่อู๋เพราะนะครับแต่ว่าเก็บรายละเอียดเสียงเนี่ยยังไม่เหมือนเยอะเท่ากับคุณคีคุณคีเองวันนี้ร้องรู้สึกว่ามันแยกประสาทจากการโชยต่างหากก็เลยทำให้รู้สึกว่าเสียง drop ไปแต่เสียงก็ยังเก็บรายละเอียดเหมือนพี่อู๋เยอะกว่าครับ
ดิฉันมีความรู้สึกคุณคีพยายามแล้วก็ทุ่มเทมากๆเลย
เนื้อเสียงเขาเหมือนกว่าไหม
ก็แหมเหมือนตั้งแต่พูดแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นเซอร์ไพรส์นะคุณไดโวเนี่ยดิฉัน
ไดโน่ไดโว
เพราะว่าคุณไดโน่เนี่ยพอร้องปุ๊บโอ้ดิฉันก็รู้สึกว่าอุ้ยตะลึงอยู่เหมือนกันนะ
คุณคีนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วฮะเสียงวิธีการร้องก็เหมือนคุณอู๋อยู่แล้วแต่คุณไดโน่นี่ถ้ามีแรงเยอะกว่านี้หน่อยนะฮะจะเหมือน
คุณไดโน่เสียงบาง
เสียงบาง
แต่ว่าเอาวิธีร้องของคุณอู๋มาคือ
อาจจะชื่นชอบ
ตื้อๆได้แต่พอเวลา มันยิ่งขึ้นตัวโน้ตสูงเนี่ย chest มันไม่มีมันหายไปเรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็นบางๆไปแต่คีนี่คล้ายแต่ก็ยังไม่เหมือนที่เดียวนะครับต้องรอดูว่าคู่2จะมีอะไร
คู่2แชมป์ไหมแชมป์ไหม
อ๋อเหรอฮะงั้นสนุกครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตรงนี้5ไลค์คุณคีเข้ารอบไปนะเดี๋ยวไปนั่ง
ไดโน่ไปอาบน้ำครับเชิญครับตอนนี้มาดูเงาเสียงคู่ที่2กันครับ
ครับ
อุ้มบุญ กับน้องหมวยน้องหมวยนี่คือแชมป์เก่าของเรา ที่คนงงกันว่าเฮ้ยผู้หญิงจริงๆนะ ไม่ใช่ผู้ชายปลอมมา
ส่วนคนนี้
ใครครับพี่
น้องอุ้มบุญครับเป็นลูกของป้าต๊อก
โอ้โหเห็นตั้งแต่เล็กๆเลย
ครับหลังจากแม่ตายเขาก็
ยังไม่ตาย
อ๋อยังไม่ตาย
พ่อตาย
พ่อเสียไปนะครับแม่ก็ได้พาลูกออกหากินนะครับส่งไปที่เขมรตัดแขนอะไรฮะ
มาคราวนี้คราวนั้นไอ้โน้ตมันแพ้ เต็มที่ลูก
อุ้มบุญมาแก้หน้าแทนที่
ใช่
โอเคครับ
คุณป้าสวัสดีค่ะตายแล้วนึกว่าใคร
ยังไม่ตายครับ
ยังไม่ตายจำได้ไหมที่เราเล่นป๊อกแป๊กกันตอนนั้นน่ะ
ผมนั่งเองครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวประทานโทษไอ้นี่ใครจับมันมาอย่ามาใกล้แถวนี้
ทำไมฮะ
ดิฉันไม่ชอบผู้ชายที่แบบฟันน้อยๆฉันชอบแบบฟันเยอะๆแบบคนนั้นนะคะ
คนไหนฮะ
เหลืองนะคะ
สมจิตจงหอ
พี่ชอบฟันเยอะๆ
ฟันเยอะๆ
ใช่ฟันเหยินๆน่ะ
ผมว่าไม่ใช่นะแม่
ทำไมอะลูก
เพราะว่านั้นผมแหกปากพ่อดูพ่อมีฟันซี่เลยฮะ
เคยเชียร์พี่โน้ตที่มาเป็นมาริโฮน่าแล้ว
อันนั้นลูกชายดิฉันค่ะ
ลูกชายนะครับ
ค่ะอันนั้นพ่อคนละพ่อนะคะ
นี่ก็ลูกชาย
เดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะไม่เข้าใจอันนี้ป่าต๊อกอันนั้นพ่อเป็นยามหลายคนค่ะ
จะบ้าไม่มีอะไรน่าภูมิใจโอ้ยจะมาคุยเลยเขาอย่างนั้น
อย่าเล่นอย่าเล่น
โอเควันนี้อุ้มบุญนะ
อุ้มบุญฝากไว้เต็มที่ลูกเต็มที่
โอเคน้องคนเล็กน้องคนเล็กโอเค วันนี้มาดูพี่อู๋
ครับ
ไม่นี่เนี่ยพี่อู๋นี่ไง
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่พี่อู๋ไม่ใช่
เอาว่าใครอ่ะ
บดีเนงคำเขาบอก
ไอ้บ้ ไอ้นี่ก็รับจังเลย โอ้ยไม่ใช่ลูกพี่โอก็เป็นอย่างนี้เอง
พี่โอครับ
แล้วเราชอบร้องพี่ก็นานยังตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างเนี่ย
ตอนนี้เหรอครับ
ครับ
ตอนนี้เกาะแม่กินอย่างเดียวเลยครับ
โอ้โหตรงไปตรงมา
ล้อเล่น
ล้อเล่นแล้ว
แย่เป็นนักร้องครับผม
มีวง
ดนตรีเลยครับผม
อยากจะดูอุ้มบุญไปดูได้ที่ไหน
งานศพทั่วไปครับผม
จะไปเล่นทำไมงานศพ
ไปหาเจ้าภาพก่อนแล้วไปที่ผับครับผม
ไม่มีแบบเป็นร้านประจำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ร้านประจำครับผมเล่นแถวมินบุรีมั่งทั่วไปครับผม
ทั่วไป
แล้วแต่พอเล่นร้านนี้ร้านนี้อยู่รอดเราก็เล่นต่อไปพอเจ๊งปุ๊บเราก็เปลี่ยนร้าน
แต่ส่วนมากที่เล่นร้านทุกร้านเจ๊งหมดเลยแล้วครับ แต่ผมมารายการนี้ก็คงจะรุ่งเรือง
ดีใจมากเฮ้ยอะไร
เพื่อนเล่นเหรอ
โอเคเป็นนักร้องอยู่นะมีวงเป็นประจำของเราเองชื่อวงอะไรเนี่ย
เดอะมัสมั่นครับผม ความหมายก็คือ
หมายความว่า
ในแกงมีของมันๆครับผม
ใช่ใช่
ใช่มีกะทิก็มัน
มีถั่ว
มีถั่วก็มัน
เนื้อมันมีมัน
ใช่แล้วน้ำมันไหมครับ
ป๋า
อายอุ้ยอาย
ป๋าเหรอป๋า อ่ะอื้มไม่เข้าใจเดี๋ยวพูดภาษาจีนให้อื้มฟังเนาะเอาไม่ต้อง
อันนี้หมดตับแล้วนะ
หมดแล้วนะ
โอเคนะ
สบายใจแล้วนะ ตกลงเป็นนักร้องถือว่าอาชีพอ่ะ
ครับ
ไม่แล้วคุณได้ร้องเพลงพี่อู๋บ้างเปล่า
ร้องครับผม
เป็นประจำว่างั้นเถอะ
โอ้แผ่นพี่อู๋นี่อยู่อย่างงี้ครับ
โอ้โหหมายความว่าเก็บไปเยอะเลย
วางบนตู้เย็นครับ ไอ้มุงนี้เขามีคนเล่นเยอะ
ไม่น่าเล่นเลยใช่ป่ะ
พี่เองก็เล่นแบบนี้แหละ
โอเควันนี้มาร้องเป็นเงาเสียงพี่อู๋นะครับนี่คนนี้เนี่ย
น้องหมวย
ตั้งแต่แปลงเพศเป็นไงบ้างครับน้อง
ไม่ได้แปลง
ก็เป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงแล้วเซอร์ไพรส์มากนะตอนนี้ทำงานอะไรครับเนี่ยเป็นแชมป์เก่าอยู่
เป็นนักร้องรับจ้าง
นักร้องรับจ้าง
เสียงผู้หญิงผู้ชาย
ไหวไหมเราไหวไหม
จะไหวหรือเปล่า
ไหวไหมเราไหวไหม
ก็ร้องเพลงพี่อู๋ร้องเพลงพี่อู๋เปิดวงเลย
เราต้องโกนหัวไหมเวลาร้องเพลงพี่อู๋
ไม่ต้อง
ไม่
ต้องเพราะว่า
ฟันเหมือน
หนวดหน่อยไหมหนวด
อะไรฮะ
หนวด
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอามี
เอาคุณเก็บอยู่เลย
หนวดดำหนวดดำด้วยพี่
หนวดดำมากเลย เขียนได้ครับ ครับ
โอ้โหนึกว่าริชาร์ดเกียร์
เฮ้ยถ้าพี่มีหนวดโอเคเลยเว้ย ไอ้ดุว่ะ เฮ้ย ไม่ดี
เริ่มเฮียตรงไฟ
ให้หมวยด้วยหมวย
เดี๋ยว ดูบอกว่าเริ่มตรงไฟ
เอาแค่หนวดก็พอแล้ว ไฟมาทำไม
อะไร ชอบไอ้ลบไม่ชอบแล้ว
เดี๋ยวนะดูสิ
อะไร
นั่นไฟหรือเห็บหมา
ทุกคนคิดว่าผมเขียนไฟ
ครับ
ผมใส่รักยิ้ม โอเคนี่ยังทุกวันนี้ก็ร้องเป็นร้องอาชีพอยู่เนาะ
น้องอาชีพ
ส่วนใหญ่ร้องเพลงพี่อู๋เนี่ยเนาะ
เพราะส่วนมากแขกจะขอ
ร้องเพลงผู้หญิงเหมือน
เพลงผู้หญิงมีไหมเพลงผู้หญิง
มีไหมที่เหมือน
ขอเพลงผู้หญิง
เพลงผู้หญิงอะ
จะเป็นดา
ดา
ดาเอาดา
ได้ไหมดา
อะไรวะเพลงว่าอะไรวะ
อยู่อย่างนี้
อยู่อย่างนี้นานๆอยู่อย่างนี้
เวลาเขาให้ร้องอะร้องท่อนฮุกเลย
ก็เนี่ยร้องท่อนฮุกแล้ว
เหรอ
ก็นั่นแหละท่อนฮุก
โอ้ย
เอาเว้ยเอาเพลงเขาดีกว่า
นี่เลย
เพลงนี้พี่รู้จัก
เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน
นี่เมียพี่ร้องบ่อยมาก
อ๋อเหรอฮะ
เกิดเป็นผู้ชายไง
พี่ต้องร้องสิ
ก็เมียพี่เป็นผู้ชายไม่รู้ เกิดผู้ชาย
หนูฟังตัวอย่าง ยากนะ
เสียงแหบด้วยสูงด้วย
แหบด้วยสูงด้วย
เอาไงแน่เสียงแหบหรือเสียงสูง
ทั้งสองอย่าง
พบเลยครับเพลงนี้เกิดเป็นผู้ชายเชิญ
ใครหนอใครเคยสบตาฉัน ใครก็คน
เดี๋ยวนะ
อะไร
อย่ามองหน้าผมดิ
เอ้า ผมตกใจเสียงดีผมก็ตกใจผมก็มาดูดิตอนแท้ไปตรงไหนมาเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีนะ
เอาจริง
อย่าให้แม่เสียอย่าให้แม่เสียคนดีลูก
ใครก็ได้ปิดไมค์แม่ผมทีครับผม
ผู้ชาย เสียใจ ไม่เป็น
ไม่ต้องทำอะไรแล้วมาตัวแป้ง
เราก็ร้องดีเราต้องมั่นใจว่าเราก็ร้องดี
น้าขอแป๊บนึงนะ
ทำไม
ซ่อนไว้ตรงไหนวะ
เขาไม่ได้ซ่อนอะไรเขาเป็นแชมป์ไงเขาเป็นแชมป์ไง
ถ้าฟันเหยินจะร้อง
ไอเราไม่เท่าไหร่หรอกดูไอ้ขี้สักคน
นิ่งเลย
บอกให้นั่งก็ตก
เเดี๋ยว ใครเขียนหน้า
เขียนเอง มีเขียนเองหนวดไง
อ๋อเขียนหนวด
ไว้หนวดแล้วหล่อ
เออลืมเฮ้ย
เอาอย่างนี้ไหมฮะ
ไปเข้าโต๊ะโอเคก็ได้กรรมการเลือกก่อนนะฮะเลือกมาครับ เอ หรือบีครับเอหรือบี บอล
รอดแล้ว
เขายกฝั่งที่ใช่ไอ้เก๊กทำไม เฮ้ยนึกว่าชนะอยู่ยกบีฮะ
บางท่านอาจจะคิดว่าเอาฮา พูดเลยนะ เรื่องจริงนะ
โอ้ย
เสื้อขาดเลย
นี่นะนี่คือที่มาของเพลงนี้
เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน
นี่ไม่ได้เอาฮา
คิดเอาฮาไงคิดเอาฮา
หลายคนคิดว่าเอาฮา
นี่บอกไป
ที่แท้มันคือเรื่องจริง
บน คิดเรื่องเอาฮาแต่คิดเรื่องเงินนะ
นะ
ไม่ต้อง อารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดี
กรรมการ
อุ้มบุญเป็นคนร้องเสียงเพราะมากค่ะเสียงพี่หมวยอะเซอร์ไพรส์มากเสียงเขาอะจะคล้ายพี่อู๋มากๆของว่าถ้าเจอเพลงที่แบบเข้าปากพี่หมวยหน่อยนี่คือพี่อู๋ไม่ต้องรับงานอีกเลยอะ
เอาเสียงเขาออก
อ๋อพี่หมวยรับแทนเลยโกนหัวหน่อยรับแทนได้เลย
อุ้มบุญครับเป็นคนที่ร้องเพราะเป็นนักร้องถือว่าในผับทุกร้องดีพลังเสียงเยอะมากแต่ความคล้ายละม้าเนี่ยน้อยกว่าคุณหมวยเพราะฉะนั้นเชื่อว่าวันนี้ถึงแม้จะโดนแป้งไม่ได้ไลฟ์เลยเชื่อว่างานจ้างคุณเยอะแน่นอนครับ
โอเคครับพี่ตั๊ก
จริงๆก็อยากจะยกให้หลานเหมือนกันนะโอ้โหแต่หลานมาเจอเขี้ยวซะนี่นะ
นี่
โอ้โหแต่ว่ายังไงก็ยังภูมิใจอยู่ดีอะนะเห็นมั้งแต่ตัวเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวคนหรือลูกกอกครับ
ตอนนั้นเจอมัน วิ่งโอ้ยตัวเท่านี้ ตอนโน้ตมาก็โดนแป้งอุ้มบุญมาก็โดนแป้งแต่ตอนที่พี่อั๋นมาได้แชมป์อะ
ใช่ใช่
พี่อั๋นมาตอนนั้นใหม่เจริญปุระ
ใหม่เจริญปุระ
ได้แชมป์ด้วยเดี๋ยวคราวหน้าต้องให้แม่มาแก้มือละพี่ถามหน่อยหมวยตอนหนูร้องหนูใช้ช่องเสียงไหนร้องมันมหัศจรรย์มากเลยอะ
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
เหมือนมากเลยแต่พี่ชอบเสียงอุ้มบุญ
อะไรของมัน
ใช่ก็เราต้องการคนที่เสียงเหมือนไง คือจะชมคุณอุ้มบุญเหมือนกันครับว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นป่าจริง ๆ เลย แบบว่าศิลปินมากๆร้องเพลงเก่งแล้วก็เพราะมากเพียงแต่ว่าเสียงไม่เหมือนจริงโอ้โหจังหวะแบบ
บันไดนี่เหมือนมาก
จริงพี่อันนั้นจริงอันนั้นจริงอันนั้นจริง
เลือกน้องหมวยเพราะอะไรฮะพี่ไก่
เสียงเหมือนครับเสียงเหมือนคุณอู๋จริงครับแต่ก็ขอชมคุณอุ้มบุญว่าร้องดีมาก
ร้องดีนะ
อุ้มบุญขึ้นอ่ะตอนขึ้นเหมือนนะ
เหมือนเลยนะ
เหมือนคล้ายเพราะว่ามันยังเป็นช่วงโน้ตกลางๆแต่พอขึ้นสูงปั๊บ ไม่ตื้อไม่หนาเท่า เริ่มเป็นเสียงตัวเอง
ช่วงเสียงสูง
แต่ว่าก็อย่างที่ทุกคนว่าครับคือเพราะแล้วก็ดี
ร้องดี
แต่ว่าคุณหมวยเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาไป
ก็เป็นผู้ชายต้องไม่ใจอดทน
เริ่มต้นจากไม่สบายคุณใช่ป่ะ
จะคอยทำร้ายใจกันอีกนานถึงไหน
ไปตรวจปอดบ้างนะเรา
งงมากเขาแบบเขาทำยังไงอย่างเงี้ยนึกไม่ออกแต่ว่าคล้ายมากฮะ
โอเค
โอเคฮะคุณอุ้มบุญเชิญไปอาบน้ำ
เชิญอาบน้ำครับแล้วก็รับยาหม่องทางด้านนู้นนะครับ
ยาหม่อง
ครับแล้วก็ค่ารักษาพยาบาล18 บาทนะครับ18 บาทเป็นหักค่าสำลี12เหลือให้คุณ6 บาท เชิญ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณกี้เชิญครับ คุณกี้มา
เอาละครับคู่ชิงนะครับลองมาเดากันดูระหว่างคุณคีกับคุณหมวยนะครับดูซิว่าใครจะเหมือนกว่ากัน
เขาบอกเพลงนี้ยากมาก
ยากกว่า2เพลงแรกอีก
ชมพูบอกว่าเทคนิคการร้องนี่แบบโอ้โห
ซับซ้อน
ครับคนที่จะร้องเพลงนี้ได้ตายไปหมดแล้ว เมื่อรักมันห่วยรักมันห่วยเพลงร้องยากด้วยแล้วเนื้อหานะผมขออนุญาตนะให้น้องเขาดูหน่อยนะเนื้อนะครับ
เมื่อ
โอเค
ฟังตัวอย่าง
เดี๋ยวฟังตัวอย่างพร้อมๆกันเลยอ่ะ
เชิญครับ
เชิญครับ เฮ้ย
โอเคอยู่นะตอนนี้พี่โอเคนะครับ
พี่โอเคนะ
โอเคนะครับ
โอเคไหม
อย่างนี้
โอเคครับเนี่ยคุณดูเทคนิคการร้องนี่ยากมากเลย
ตายแน่
เป็นเทคนิค ที่ค่อนข้างยากและก็ขั้นสูง
ถ้าร้องแบบชมพู
เมื่อรักมันห่วยนี่คือลงมาออกเทปหนึ่งเลย
ยากมากนะอันนี้คุณหนูเป็นคนตัดสินนะครับ
ครับผม
เมื่อรักมันห่วยครับเชิญ โอ้โห
ไม่รู้ละ
หมุนท่านหมุนท่านหมุนท่านหมุน
พี่
อะไรครับ
ไม่ใครอยู่เลยครับเนี่ย
ไม่มีเลยครับ
ทำไมมืดหมดเลย
หลับตาไม่มีอะไรหลับตาครับ โอเคคุณโอ๋เป็นคนเลือกนะฮะเลือกมาหนึ่งคนเท่านั้นเชิญเข้าตู้ครับเชิญมาดูกันครับว่าคุณโอ๋จะพอใจฝั่งไหนนะครับเอ หรือบียกคนที่คุณพอใจ
โอเค
โอ้โห ทีนี้มันได้
เธอสมใจ
นี่ ได้เพราะเสียง
รองเท้าขาดแล้ว
รองเท้าขาดแล้ว
ครับคุณจี้ครับ นี่คุณจี้ครับ เดี๋ยว หลายคนคิดว่านี่คือเขาทำตลกหรืออะไรไม่ใช่ครับเป็นมายากลของ เชิญครับพี่โอ๋ครับพี่โอ๋โอ้โหแต่เห็นตัดสินใจนานเลยทำไมฮะ
ค่อนข้างยากนะครับ
ค่อนข้างยาก
เพราะว่าน้องเขาก็ร้องเหมือนแต่ว่าความเป็นผู้หญิงอ่ะ ในเลนส์ของเสียงเนี่ยผู้หญิงจะได้เปรียบ
โดยเฉพาะเพลงนี้
ใช่แต่ว่าเพลงนี้ มันสูงอยู่ในที่ผู้หญิงแล้วร้องลำบากแล้วมันจะอั้นๆนิดนึง
แล้วผมเห็นมีเสียงแบบว่าสั่นๆแบบตะคอกตะคอกอะไรเงี้ยนะ
แต่พอดีคีย์ก็ทำได้ดีกว่า
ใช่มีความหยาบมีความก้าน
เพราะว่าผู้ชาย
มีความชั่วของเสียงอยู่ แต่น้องดีนะ
ร้องดีมันอยู่ในช่วงเขาพอดีอะครับ
ช่วงของเขาพอดีว่า
ผู้หญิงคำรามลำบากกว่าผู้ชาย
คำรามเสียงออกคำรามนะดูนะได้เพลงนี้ถามจริงตอนแรกหนักใจไหมพอบอกให้ร้องเพลงนี้
หนักใจมากมันต้องแบบ hardcore เลย
hardcore พี่ก็เป็นคน hardcore ไง
เสียงแตกๆด้วยพี่ของพี่เขา
แต่ต้องกินเหล้าขาวมาก่อนเนี่ย
ออกแนวนั้นเลยกินเหล้าขาวมาก่อนเลยโอ้
ได้ลืมไว้ลืม
งั้นไปกับพี่วายเขาเลยไหมฮะ
พี่วายโอเคเดี๋ยววันนี้ขอบคุณคุณอู๋ด้วยนะมาร่วมรายการกับเรานะครับขอบคุณครับศิลปินต้นฉบับนะฮะ